ครับวันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับนะจากร้านนักบินอวกาศวันนี้เราก็ มา รถเกี่ยวนะครับที่เป็นตระกูล GC นะครับก็มาถึงเราแล้วนะครับเป็นรุ่นพวงมาลัยทั้งหมดนะครับผมนะที่จอดเรียงรายตรงนี้นะครับเป็นชุดเริ่มต้นนะครับมีทั้งหมด7คันนะครับผม7คัน1 2 7คันนั้นเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ กำลังเข้ามาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวฝากรีวิวชมมาเลยทั้งทุกคันมีตั้งแต่รุ่น GC 222 ตัวทั้งหมดนี้เป็นรถอุ้มนะครับ2แถวทั้งหมดนะสำหรับคนที่มีนาแปลงเล็กแปลงน้อยนะครับนี่แสงมืดนิดนึงก็ไม่เป็นไรให้เห็นรถกันชัดๆนะครับ GC 222 GC 221นะครับ GC 215 GC 218 GC 215 แล้วก็ GC 216 นะครับไปรับชมกันครับผมไป ตั้งแต่คันแรกก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวยันม่า GC นะครับผม222นะครับนี่ GC 222นะครับตัวนี้เป็นรถ มือสองนะครับเก่าจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น2แถวนะครับผมนะ2แถวมี swing driver อยู่ด้านหน้านะครับผมนะ ตัว track ยกสูงนะครับ track ยกสูง นะมีท่อส่งข้าวนะครับท่อส่งข้าวมีถังเก็บข้าวประมาณ400โลนะครับผมนะครับป้ายเงาแว็บนะครับผมนะ GC 222นะครับไมล์น้อยนะครับผมเป็นระบบไมล์ดิจิตอลนะครับนี่รุ่นพวงมาลัย ตัวนี้มีได้ดูกันขึ้นมาข้างบนกันนะครับ นะให้ดูหน้าตาด้านบนนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นตัวนี้เป็นพวงมาลัยนะครับมีตัวควบคุมงาให้อยู่ทางนี้ให้มีจออยู่นี้นะครับ แล้วมีแต่อยู่ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ ไมค์เป็นระบบไมค์ดิจิตอลดูนะฮะ นี่นะครับผมเลขไมค์นะครับผมเพิ่ม507ชั่วโมงนะครับ นะ ตัวปรับคอลวงนะครับเดี๋ยวเราแปลภาษาให้หมดนะครับสามารถเดินหน้าถอยหลังเกียร์เข้าลมเข้าตั้งนะครับผมตัวนวดตัวเกี่ยวนะครับมีแตรนะครับผมนะ ตัวนี้มีสไลด์คอได้นะครับผมนะสไลด์คอซ้ายขวายกท่อไฟฟ้านะครับปรับแรงลมได้นะครับผมสับฟางได้และไม่สับฟางได้นะครับ บริเวณด้านบนนะครับผม อันนี้ก็ เครื่องยนต์3สูบนะครับ22แรงม้านะครับผม ให้ดูกันทั่วๆนะครับนี่ นะฮะ ตัวนวดใหญ่นะครับผมนะ โอเคอยู่รอบคันกันแล้วนะครับต่อไปคันที่2นะครับ นะ เดี๋ยวเรื่องรีวิวแยกตัวเดี๋ยวจะขับไปทิ้งนะฮะ ตัวนี้เป็น GC 221นะครับต่างกันนิดนึงนะ221นะครับผม จะเป็นคนละตระกูลนะครับถ้าดูนะนี่ครับ เห็นไหมครับ body จะคนละ body 222นะครับตระกูลเล็กตระกูลตองนะจะเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเห็นไหมน่าจะต่างกันนิดนึงนะครับผมนะ ตัวรุ่น222จะเป็นตัวที่ใหม่กว่านะครับเป็น2แถวเหมือนกันต่างที่มี swing driver กับไม่มี swing driver ตัวนี้ไม่มี swing driver ถามว่าเกี่ยวเข้าลมไหมเกี่ยวเข้าลมได้นะครับผมนะตัวความสูงจะแตกต่างกันเห็นไหมครับว่า ช่วงล่างนะครับ222กับ221เห็นไหมครับ ช่วงล่างจะมีความสูงต่างกันนิดนึงนะครับผมแต่ก็สามารถเกี่ยวเข้าล้มเข้าตั้งได้นะครับช่วงล่างสวยแท็กสวยนะครับผมนี่ ไม่น้อย400ชั่วโมงนะครับพวงมาลัยเหมือนกันนะครับ ให้ดูโดยรอบๆก่อนนะถังเก็บข้าวน้อยกว่ากันนิดนึงนะครับอยู่ประมาณ300โลนะครับผมนะเป็นรุ่นพวงมาลัย นี่ครับ SDFS นะครับผม ท่อส่งข้าวสูงนะครับผม4 เมตรนะครับผมดูรอบๆนะครับ แท็กยางสวยนะครับผมนะ นี่เป็นเราไปเลือกมาจากญี่ปุ่นนะครับตอนนี้มาถึงไทยเราก็ มารีวิวกันเลยนะครับผมนะ ประกอบเรียบร้อยเสร็จแล้วก็รีวิวกันเลยนะครับผมร้านเราคือร้านรถเกี่ยวนำเข้ามือสองญี่ปุ่นนำเข้าเองเลือกมาให้เองนะครับประกอบเอง service ด้วยนะครับแล้วก็จะส่งให้ลูกค้าด้วยถึงหน้าบ้านนะครับผมนะมาดูพวงมาลัยพวงมาลัยเป็นแบบนี้นะครับผม GC 222นะครับผมแผงควบคุมพวงมาลัยก็เป็นหน้าจอเป็น หน้าจอก็เป็นดิจิตอลอย่างนี้เหมือนกันนะครับผม400กว่าชั่วโมงนะครับไมล์แท้จากญี่ปุ่นนะครับผมนะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานในประเทศไทยมาเลยนะครับผมมีตัวปรับคอลวง auto manual ครับสไลด์คอตัวเกียร์มีเกียร์ให้3 speed นะครับผมเกียร์เกี่ยวเข้าล้มนะฮะเกียร์เกี่ยวเข้าตั้งนะครับเกียร์วิ่งกลับบ้านนะครับผมแล้วก็ดันเดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับ นะตัวนี้มีตัวช่วยนี่ครับยกงา auto นะครับผมสำหรับเราเก็บเข้าบ้านนะครับยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงนะครับแล้วก็มี ที่นิ้วยกขึ้นยกลงแบบนี้นะครับผม ตัวนวดตัวเกี่ยวนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวระบบ ฟางนะแรงลมนะครับ ลมตะแกรงนะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด5เบอร์นะครับผม ตัวนี้ปล่อยข้าวนะครับผมตัวควบคุมจอยนะฮะควบคุมท่อส่งข้าวนะครับตัวนี้ระบบสับฟางนะครับผมนะโอ้ข้าวญี่ปุ่นยังอยู่เลยนี่ครับ ข้าวนะครับผมนะข้าวญี่ปุ่นเม็ดเล็กนะครับยังอยู่เลยนะครับผม นะครับดูประมาณนี้นะครับสวยมากเลยนะครับมา ไปต่อนะครับผมวันนี้ไม่ได้ซิ่งเดี๋ยวอาจจะซิ่งให้ช่วงท้ายถ้าพอมีเวลาถ้าแสงไม่หมดนะครับเดี๋ยวขับให้ดูทุกคันนะครับ เอาดูคันนี้นะครับผม GC 218นะครับผมต่างจาก อุ้ยครับ GC 218นะครับต่างจาก GC 221นะครับนิดหน่อยนะครับผมนั่นก็คือ แรงม้านะโอ้ลืมบอกนะครับผมตัวนี้จะเป็น3สูบดีเซล21แรงม้านะครับผมนะตัวนี้เป็น3สูบดีเซล18แรงม้านะครับถังเก็บสังเกตถังเก็บจะคนละทรง 222จะเป็นทรงเหล็กเหลี่ยมนะครับจะเป็นถ้า218จะเป็นถังพลาสติกเห็นไหมครับผมนะ ช่วงล่างสูงนะครับตัว GC ช่วงล่างสูงทุกตัวเลยนะครับแต่ความสูงแตกต่างกันแต่ละรุ่นไปหน้าเป็นรุ่นแบบนี้นะแบบนี้นะครับผมมาดูโดยรอบกันก่อนนะครับ พวงมาลัยขับคล่องเกี่ยวง่ายหมุนง่ายกลับตัวเร็วนะครับมีท่อส่งวิ่งสบายแรงนะครับผมนะตามสไตล์ยันม่าเลยนะครับผมนะวันนี้ ดูให้ดูรอบๆนะครับ สับฟางสั้นฟางยาวได้นะครับนะฮะ ทำให้ฟางให้วัวได้นะครับผมนะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม3สูบนะครับ ป่าจะไปดูกันนะครับมีท่อส่งข้าวนะครับนี่ นะครับเรานำเข้าเองนะครับผมรถเกี่ยวมือสองญี่ปุ่นที่ เยอะที่สุดนะครับนำเข้าเองซ่อมเองนะครับสวิตให้ด้วยนะครับจะส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมนะ ตัวนี้ถ้าขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นพวงมาลัยแบบนี้เหมือนกับ GC 221เลยแต่ตัวนี้เป็น GC 218นะครับผมมาดูหน้าจอดูไมค์กันไมค์เป็นวิ่งเท่าไหร่ ไมค์ตัวนี้นะครับผม400ต่อชั่วโมงครับ แจ้งเตือนน้ำมันหมดนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัวปรับคอรวงออโต้ก็มีเกียร์ช้าเกียร์เร็วนะครับต่างกันนิดนึงเกียร์นะครับเกียร์ตัว222จะมีเกียร์3เกียร์ตัวนี้จะมีแค่2เกียร์เกียร์ low เกียร์ high นะครับผมแล้วก็ speed auto ดันเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นมีเพิ่มต่างกับตัวนี้ไม่ต่างตัวนี้ก็มีเหมือนกันตัวนี้ก็มีก็คือตัวเกี่ยวข้าวด้านหน้าจะมีความเร็วต่างกันเป็นเกี่ยวเข้าลงเข้าตั้งนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีเพิ่มเติมคือมีตัวสไลด์คอ ตัวนี้มีสไลด์คอซ้ายขวาได้นะครับผมนะสไลด์คอ ไฮดรอลิก ตัวจอยคอมยกท่อนะครับผมถังเก็บมีตัวเซ็นเซอร์บอกนะครับถังเก็บข้าวได้ประมาณ300โลเช่นเดียวกันนะครับ222ช่วงล่างนะครับผมมา นี่คือที่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม400ชั่วโมงนะครับผมไป ต่อนะครับผมตัวนี้2ตัวคู่แฝดกันเลยนะครับผม GC 215กับ GC 215ครับพร้อม swing driver ทั้งคู่เลย3สูบนะครับ15แรงม้าไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่ สวยทั้งคู่สวยทั้งคู่นะครับผมนะ สวยทั้งคู่เลยนะครับผมนะ เป็นรุ่นพวงมาลัยทั้งคู่เรามาดูคันแรกกันก่อนนะครับผมคันนี้นะฮะ สามารถสไลด์คอได้เช่นเดียวกันมาดูรอบๆกันก่อนนะครับ สีสันสวยงามสดสวยนะครับผมนะ ถังเก็บนะครับเท่ากับตัว GC 218เลยนะครับผมนะไม่เกิน300โลนะครับ นะช่วงล่างสวยอยู่นะครับผม นี่ เราดูโดยรอบเรียบร้อยนะครับโอ้มัน ดูนี่เมื่อกี้ผมเปิดเครื่องในดูได้นี่หว่า เครื่องยนต์นะผม3สูบดีเซลนะครับผม3สูบดีเซลนะครับ รอยขี้หนูยังมีอยู่เลย <laughs> แซวเล่นตัวนี้นะครับไมล์เท่าไหร่ครับ ไมล์100นะครับ193ชั่วโมงนะครับผมนะคันนี้จอดนานเหมือนกันนะฮะ สไลด์คอได้นะครับปรับคอรวงเกียร์ low เกียร์ high นะครับผม speed auto นะครับนี่ตู้ขึ้นตู้โนตัวเกียร์จะต่างกันไหมครับตัวนี้จะเล็กกว่าหน่อยจะเป็นตัว Z นะครับจะไม่แยกเป็น2อันเหมือนเมื่อกี้นะครับ218กับ222นะครับแล้วก็มีตัวเกี่ยวข้าวลงข้าวตั้งเหมือนกันนะครับผมมีจอยสติ๊กควบคุมรวง ยกท่อนะครับแล้วก็มีตัวสับฟางไม่สับฟางนะครับผม ตัวนี้ไปนครราชสีมา <laughs> ตัวนี้ไปโคราชนะครับผม ตัวนี้มีตัวจอยสติ๊กจอยคอมนะครับผมนะ ทั้งหมดนี้นะครับก็รีวิวให้ลูกค้าที่จองไว้เนี่ยนะครับผมลืมไล่เลยฮะย้อนกลับไปนิดนึง ตัว218นะครับชัยภูมิ222ก็ชัยภูมินะครับผม222นู่นเป็นนครพนมนะครับผมนะ คันนี้หลุดจองนะครับไม่ดูคันหลุดจองกันนะฮะคันนี้นะครับก็ลูกค้าเปลี่ยนใจเป็นคันอื่นไปนะครับนะไม่เป็นไรก็ มีให้เลือกกันอยู่นะใครอยากจองมาได้นะครับคันนี้นะครับตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ300กว่าชั่วโมงเอง นะครับ มาดูโดยรอบๆคันกันนะครับเดี๋ยวพอมีเวลาจะแสงหมดนะครับผมนะต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ GC 215นะครับผมนะตัวนี้มีระบบไม่เหมือนข้างหลังนิดเดียวนะครับผมนะ215ตัวนู้นตัวนี้นะครับตัวนี้มีระบบฟางให้เป็นกองใหญ่ๆกว่าตัวนู้นจะไม่มีฟางกองใหญ่ออปชั่นต่างกันนิดนึงนะครับนะแต่จริงเป็นสาระไหมจริงก็ไม่สาระคนไทยไม่ใช้งานด้วยซ้ำนะครับผมแต่เราผมจะอธิบายให้ฟังนะครับท่อเป็นท่อไฟฟ้านะครับดูระบบ นะครับ นะช่วงล่างสวยกิฟนะครับผมปื๊ดปื๊ดไปดูกัน นะครับปื๊ดให้ดูเขารอบคันกันนะครับผมนี่มีสวิงไดเวอร์นะครับผม ดูสวิงไดเวอร์กันนะฮะนี่ นะครับผม ป๊าบใบตัดนะครับใบตัดยังเนียนอยู่นะครับยังสวยอยู่ใช้งานมา100กว่าชั่วโมงเอ้ย300ชั่วโมงนะครับผม นะ ไปต่อครับไฮไลท์จะเป็นคันสุดท้ายคันนี้นะครับผมนะคันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าลำปางเช่นเดียวกันนะครับ นะลูกค้าจองมานานมากคันนี้นะครับกว่าจะมาถึงนะครับผม นะต้องขอโทษลูกค้าบางท่านที่จับจองมาแล้วยังไม่พอนะครับ ก็เดี๋ยวรอรถต่อไปนะครับผม นะคนนี้จองแต่ปีที่แล้วนะครับ นะลำปางนะครับผมนี่ GC 216สวยกริบจริงๆทั้งคันเขาบอกเนียนกริบ นะฮะเนียนจริงๆนะครับผมเนียนเป็นรุ่นรองกระสอบนะครับเป็นรุ่นพิเศษนิดนึงเป็นรุ่นรองกระสอบใช้งานง่ายเหมาะสำหรับนาแปลงเล็กนะครับใช้งานเองเกี่ยวเสร็จใส่กระสอบปุ๊บเข้าไปตากนะครับงามๆสบายๆตัวนี้เป็นรุ่น2แถวนะ16แรงม้า3สูบดีเซลเครื่องสูบตั้งนะครับผมนะตัวนี้มีไฮไลท์สวยๆงามๆดูที่พวงมาลัยนะครับนี่นะครับจับแค่นี้พอปรับคอลงแค่ตรงนี้เลยนะครับมีแบบแต่ด้วยนะครับถ้าบางคนอยากใช้2มือก็จับตรงนี้เหมือนรุ่นใหญ่เลยทีเดียวนะตัวนี้เกียร์ไมล์ก็น้อยมากๆเลยไมล์อยู่แค่200ชั่วโมงเองนะครับดูนะครับ260ชั่วโมงเองนะครับผม200นะครับผม ปึ๊บปึ๊บนะฮะมาดูระบบ control มีอะไรมั่งนะครับผม ก็มีระบบอ้อเมื่อกี้ผมอาจจะแจ้งเตือนเพิ่มเติมนิดนึงนะครับระบบไฟฟ้าสายฟ้าอย่างนี้นะครับเดี๋ยว สอนเพิ่มเติม ระบบสายฟ้านี่ระบบไฟนะครับอันนี้เครื่องยนต์ไม่ให้รอบนะครับผมอันนี้คือข้าวเต็มนะครับมีลูกข้าวนะครับข้าวเต็ม ตัวนี้คือฟางติดอย่างเงี้ยฟางติดนะครับตัวนี้คือหม้อน้ำร้อนนะนี่คือน้ำมันหมดนะครับ คู่มือประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะแปลภาษาไทยให้นะครับแล้วก็เป็นปรับคอลง auto manual มีเกียร์ช้าเกียร์เร็วเข้าลงเข้าตั้งนะครับมีทั้งตัวเดิน low high แล้วก็มี ตัวเกี่ยวข้าวนะครับเข้าลงเข้าตั้งโดยเฉพาะช้าเร็วเลยเข้าลงเข้าตั้งโดยเฉพาะ แล้วก็ดันเดินหน้าออโต้ได้เลยครับเหยียบอัดเต็มที่ไปเลยนะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวตู้นวดแบบสไลด์เป็นไซส์ตัว L อย่างนี้นะครับผมนะ แถมเพิ่มตัวนี้ด้วยนะครับข้าวหนักข้าวเบานะครับสามารถปรับเกได้ให้ตะแกรงกว้างหรือเล็กได้นะครับตามแบบข้าวได้แล้วก็เป็นตัวสับฟางนะครับถังตัวนี้ใส่ข้าวได้2กระสอบนะครับท่อลำเลียงใหญ่นะครับแบตเตอรี่สวยนะครับ นะ โอเคนะครับเรียบร้อยรีวิวอย่างรวดเร็วทันใจเดี๋ยวผมจะ ไม่รู้เสียงจะขาดหายหรือไม่นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะขับให้ดูนะครับผมนะเบื้องต้นนะประมาณนึง นะครับเพราะว่าแสงใกล้หมดแล้วเดี๋ยวลองเพิ่มแสงดูได้ไหม เพิ่มแสงไม่ได้นะครับ เพิ่มแสงให้สว่างสว่างนิดนึงครับ ดูภาพจะสวยหรือเปล่านะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวลองขับกันดูนะครับลองสตาร์ททีละคันกันดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวขับรีวิวเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ไล่ไปทีละคันแล้วกันเสียงอาจจะขาดขาดหายเดี๋ยวผมขับมาภาคที่เริ่มต้นด้วย GC 22216แล้วกันนะครับ แน่ครับ วันนี้ดูครบแล้วก็ภารกิจก็ฝากขอบคุณไว้กดไลค์กดแชร์ในช่องร้านนักบินอวกาศก็ด้วยไมโครโฟนอยู่ติดไหมนี่ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับฝากกดติดตาม อ้อลืมฝากกดติดตามในช่องร้านนักบินอวกาศและช่อง TikTok YouTube Facebook ทุกช่องทาง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับรถที่ทุกคนชอบและทุกคนรอคอย บ๊ายบาย